นี่คือภาพจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน และนี่คือคนขับรถจริงๆนะคะ อันนี้คือจอดนะคะ ไม่ได้มีคนอยู่บนรถ ก็เลิศอ่ะ ก็สร้างมาเองอ่ะถนนเนี้ย
เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าพีคมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับที่ได้ออกมาโพสต์คลิปที่เผยเห็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับที่คล้ายกับจังหวะกำลังจะเลี้ยวเข้ามาในซอย แต่พอมองดีๆนะครับกลับอยู่นิ่งๆไม่ยอมขยับไปไหน ก่อนจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเห็นสิ่งที่คนขับทำบอกเลยว่ายิ่งทำเอาตกใจอย่างมากเลยทีเดียวครับโดยล่าสุดนะครับผู้ใช้ TikTok รายนี้ได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตโดยพบว่าชาวบ้านนะครับต่างนำรถมาจอดเอาไว้ข้างบ้าน แต่ก็มีรถยนต์อยู่คันหนึ่งนะครับที่จังหวะคล้ายกับกำลังจะเลี้ยวเข้ามาในซอย ซึ่งเป็นบริเวณแยกของหมู่บ้านนะครับแต่ว่ากลับอยู่นิ่งไม่ยอมขยับไปไหน ก็จะลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับบอกเลยว่ายิ่งทำเอาตกใจหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าแท้จริงแล้วนะครับรถคันนี้ไม่ได้กำลังเลี้ยวเข้ามาในซอย แต่ว่ากลับจอดขวางไว้กลางถนนนะครับโดยไม่สนใจว่าจะมีใครขับรถเข้าออกในหมู่บ้านหรือไม่ แถมนี้นะครับก็ไม่ใช่การจอดชั่วคราวหรือว่ามีคนอยู่ในรถอีกด้วย แต่ว่าเป็นการจอดทิ้งเอาไว้นะครับและที่สำคัญก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่รถคันนี้ทำแบบนี้ด้วย ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิกันสนั่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนเห็นแล้วนะครับก็ต่างรู้สึกงงกับความคิดของเจ้าของรถคันนี้กันเป็นอย่างมากนะครับพร้อมบอกว่าจอดเหมือนอยากจะมีโจทย์กับคนทั้งซอย แต่ในขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาแนะนำอีกด้วยนะครับว่าให้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับแล้วก็แจ้งตำรวจให้นำรถมายกไปได้เลย ซึ่งเจ้าของรถนะครับจะต้องจ่ายค่ายกแล้วก็ค่าปรับเอง ซึ่งเชื่อว่าน่าจะแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ
นี่คือภาพจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน และนี่คือคนขับรถจริงๆนะคะ อันนี้คือจอดนะคะ ไม่ได้มีคนอยู่บนรถ ก็เลิศอ่ะ ก็สร้างมาเองอ่ะถนนเนี้ย
คะดูค่ะ เพื่อนสนิทน้องเหมียวค่ะ จอดรถค่ะ จอดรถค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว